ตอนที่ 2 พยากรณ์ 39 บาท เพราะสรรพสิ่งในจักรวาลล้วนสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แจ้งเวลาวันเดือนปีเกิด และโอนเงิน เราจะส่งไฟล์เสียงพร้อมฟังทางไลน์ในวันรุ่งขึ้น ไลน์และพร้อมเพย์ 081 430 1170 พยากรณ์ชะตาชีวิตของ ผู้หญิง ที่เกิดวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2533 เวลา 10:22 น.ลัคนาราศีคือ มีน ธาตุประจำราศีคือ น้ำ ดาวประจำราศีคือ ดาวเนปจูน คุณเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อน และเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นได้ดี จิตใจอ่อนโยน มีความฝันและจินตนาการสูง มักมีความสามารถในการรับรู้สิ่งต่างๆที่คนอื่นมองไม่เห็นหรือไม่รู้สึกถึง คุณมีความเมตตาและเป็นคนมีความใฝ่ฝันในชีวิตสูง แต่บางครั้งก็อาจจะหมกมุ่นในโลกของตัวเอง จนทำให้ชีวิตจริงไม่ค่อยตรงตามความคาดหวัง ลักษณะนิสัยและบุคลิกภาพ เป็นคนอ่อนโยนและเข้าใจผู้อื่นได้ดี คุณมีความสามารถในการรับฟัง และเข้าใจปัญหาของผู้อื่นได้ดี จึงมักเป็นที่ปรึกษาที่ดีในกลุ่มเพื่อน หรือคนใกล้ชิด คุณมักเป็นคนที่มีจินตนาการสูง และมักฝันถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่บางครั้งอาจจะมีความสับสนในตัวเอง ทำให้ไม่สามารถตัดสินใจได้ง่าย คุณอาจมีความรู้สึกไม่มั่นคงบ้างในบางช่วงเวลา เนื่องจากการที่คุณมีความรู้สึกมากกว่าความคิด แต่ก็สามารถปรับตัวและค้นพบหนทางของตัวเองได้ในที่สุด มีความชอบในความสงบและหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง การงานและอาชีพที่เหมาะสม อาชีพที่เหมาะสม งานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่นเช่น นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ นักบำบัดโรค หรือผู้ให้คำปรึกษา เนื่องจากคุณมีความสามารถในการฟังและเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น หรืออาจเป็นศิลปิน นักออกแบบ หรืออาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เพราะคุณมีจินตนาการที่สูง อาชีพเกี่ยวกับการศึกษาหรือการสอน เพราะคุณสามารถถ่ายทอดความรู้และความเข้าใจได้ดี อาชีพในวงการบันเทิงเช่น นักแสดง นักร้อง หรือศิลปินดารา จุดเด่น คุณมีความสามารถในการเข้าใจผู้อื่นดี และเหมาะสมกับอาชีพที่ต้องการความละเอียดและความเมตตา มีความคิดสร้างสรรค์และสามารถแสดงออกได้ดีในรูปแบบต่างๆ จุดที่คุณต้องระวัง อาจมีความลังเลในการตัดสินใจ ทำให้การตัดสินใจในงานอาจไม่เด็ดขาด ควรระวังไม่ให้ความฝัน หรือจินตนาการของคุณทำให้หลุดจากความจริงในบางครั้ง การเงินและโชคลาภ แนวโน้มด้านการเงินของคุณ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี และมักให้ความช่วยเหลือผู้อื่น จึงอาจพบกับโชค ที่มาจากการช่วยเหลือหรือการทำงานร่วมกับผู้อื่น การเงินจะเข้ามาจากหลายช่องทาง ไม่จำเป็นต้องอาศัยการเสี่ยงโชค แต่ควรให้ความสำคัญ กับการวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ ควรระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หรือการช่วยเหลือผู้อื่นเกินตัว เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจที่มั่นคง จะช่วยเสริมโชคลาภด้านการเงิน มันทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา การช่วยเหลือคนยากไร้เช่น บริจาคหนังสือเรียน หรือบริจาคทุนการศึกษา ความรักและชีวิตคู่ นิสัยด้านความรัก คุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญ กับความสัมพันธ์อย่างมาก และพร้อมที่จะเสียสละเพื่อคนที่รัก แต่บางครั้งอาจจะหลงอยู่ในความฝัน และทำให้ไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่ไม่ดีในความสัมพันธ์ได้ ความรักของคุณเต็มไปด้วย ความอ่อนโยนและความเข้าใจ แต่ก็อาจมีความอ่อนไหว หรือคาดหวังมากเกินไป ลักษณะคู่ครองที่เหมาะสม ควรเลือกคู่ครองที่มีความมั่นคง และมีความเข้าใจในตัวคุณ รวมทั้งยอมรับในความเปราะบางของคุณได้ คนที่สามารถเสริมสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคุณ และให้ความรักที่มั่นคงและจริงใจ ปัญหาที่อาจเกิดขึ้น อาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายในความสัมพันธ์ เนื่องจากความละเอียดอ่อนและความคาดหวังสูง ต้องระวังการหลงไปในความรัก จนละเลยความต้องการและความสำคัญของตัวเอง เคล็ดลับเสริมดวงความรัก ควรใช้เวลาในการพัฒนาตนเอง ให้มั่นคงก่อนที่จะมุ่งเน้นไปที่การสร้างความสัมพันธ์ หาเวลาคุย และทำกิจกรรมร่วมกันกับคนรัก เพื่อเสริมความเข้าใจและความสัมพันธ์ สุขภาพและข้อควรระวัง แนวโน้มสุขภาพของคุณ สุขภาพดีโดยรวม แต่คุณอาจจะมีปัญหากับอาการเครียด หรือวิตกกังวล จากการที่คุณเป็นคนที่คิดมาก ควรระวังอาการเครียด จากความกังวล หรือการทำงานหนักเกินไป ซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตและร่างกาย เคล็ดลับดูแลสุขภาพ ควรหากิจกรรมที่ช่วยคลายเครียดเช่น โยคะ หรือการทำสมาธิ เพื่อเสริมความสมดุลให้กับร่างกายและจิตใจ การทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และการออกกำลังกายเป็นประจำ จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดี เคล็ดลับเสริมดวง สีมงคล สีฟ้า เขียว ส้ม เสริมพลังความสงบ และเสริมดวงด้านความสำเร็จ ตัวเลขนำโชค 3 9 12 เสริมความโชคดีในชีวิต สิ่งที่ควรทำบุญ ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาการช่วยเหลือเด็กยากไร้ เป็นเสริมโชคลาภด้านการเงินและความสำเร็จ บริจาคเครื่องมือแพทย์หรือบริจาคอาหาร เพื่อเสริมพลังงานดีให้กับชีวิต สรุปดวงชะตา คุณเป็นคนที่มี จิตใจดีและละเอียดอ่อน ชีวิตของคุณมีทั้งความฝัน และความท้าทายในการดำเนินชีวิต ถ้าคุณสามารถ balance ระหว่างความฝันและความจริงได้ ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข และความสำเร็จในทุกๆด้าน ขอให้คุณโชคดีและประสบความสำเร็จในชีวิต พยากรณ์ 39 บาท เพราะสรรพสิ่งในจักรวาลล้วนสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แจ้งเวลาวันเดือนปีเกิด และโอนเงิน เราจะส่งไฟล์เสียงพร้อมฟังทางไลน์ในวันรุ่งขึ้น ไลน์และพร้อมเพย์ 081 430 1170